พี่ศรีต้องขอบคุณเอ่อขอบคุณคุณลูกหนอน เราเราเราก่อนจะไปทำกับข้าวต้องขอบคุณเพื่อนๆเราก่อนสิเพื่อนๆก็ทำให้เราเติบโตอ่ะ ต้องขอบคุณคุณลูกหนอน ขอบคุณน้องยง ขอบคุณอ่าแอนโจ๊กที่สื่อสารสิ่งดีๆให้พี่ศรีได้มีวันนี้ ขอบคุณน้องดาที่ทำไลฟ์สดที่ที่สั้นที่สุดแล้วก็มีฝูงวัว ฝูงควาย ฝูงลิง มาเข้าเยอะมากเลยพี่ๆเพื่อนๆจริงๆแต่วันนี้เราจะเอาฝูงลิงหรือฝูงอะไรก็ไม่รู้วันนี้คลิปน่าจะยาวนะคะพี่เพื่อนๆไลฟ์สดน่าจะยาวมาโขลกพริกกันเลยต้องขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณกำลังหลักทั้งหลายนะคะที่ช่วยให้บ้านพี่ศรีเติบโตและสร้างรายได้ขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำกอบกำอะไร ก็ดิฉันไม่เคยทำได้ได้ร้อยร้อยกว่าสักทีอ่ะอุ้ยกว่าจะทำได้หน้าดำคร่ำเครียดแต่ครั้งนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆทำแบบง่ายๆได้ง่ายๆกันเลยนี่ค่ะมียอดมะพร้าวอ่อนมีข่ามีตะไคร้ มีหอมแดงหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมเดี๋ยวเราจะมาโขลกพริกกันมี ผิวมะกรูดนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะทำการโขลกพริกกันก่อนเอาเราต้องซูมไหมต้องซูมไหม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆหลังจากที่ไปทำสวนมาลมบนหายนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอากลับมาใหม่นะคะเราไม่ยอมเราผู้ไม่แพ้นะคะพี่ๆเพื่อนๆเราคือผู้ไม่แพ้นะคะ เรามาตำต่อนะคะเรามาตำพริกแกงของเราต่อนะคะก่อนจะไปตำพริกแกงพี่ๆเพื่อนๆนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้องเตรียมพร้อม ข่าต้องเป็นข่าแก่เท่านั้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆได้ยินไหม เจ้าของยอดมะพร้าวอ่ะเขาบอกว่าโอ้โห ซื้อต้นมะพร้าวมาหลายปีไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นหมันไปได้ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆต้องขออนุญาตมาด้านนี้เลย หั่นขาก่อนนะคะ นี่หั่นขาหั่นขา อาพี่ศรีบอกว่าโอ้โหเลี้ยงตั้งหลายปีนึกว่าจะออกดอกออกผลออกลูกออกหลานให้ได้กินปรากฏว่า เอ่อไม่มีลูกมีหลานนะคะ เป็นหมันนะคะต้นมะพร้าวเป็นหมันพี่ๆเพื่อนๆวันนี้แกงค่อนข้างจะเยอะนะคะเราจะแบ่งพี่สาวนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มาลุ้นว่าพี่ศรีจะตกไหมจะตกเวทีจะตกรันเวย์ไหมนี่ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หั่นขานะคะหั่นขาหั่นตะไคร้นะคะตะไคร้ก็เอาในบ้าน ขาก็ขุดในบ้านนะคะมีขามีตะไคร้ไว้กินแล้วนะคะ เราจะใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ผิวมะกรูดนะคะพี่ๆเพื่อนๆถ้าใครจะทำตำพริกแกงแบบแบบเอ่อแบบภาคกลางนะคะก็ใส่ผิวมะกรูดใส่กะปิลงไปนะคะแต่ของพี่ศรีจะตำแบบทางเหนือนะคะพี่ๆเพื่อนๆใส่ผิวมะกรูดแล้วก็ใส่มะแหลดมะแขวนนะคะใส่มะแขวน ใส่เม็ดผักชีนะคะนี่ค่ะผิวมะกรูดเอาแต่พอหอมหอม แล้วก็ มีกระเทียมนะคะพี่เพื่อนๆนี่จ้ะนี่กระเทียม พริกแกงเหนือนะคะพี่ๆเพื่อนๆตำไม่ยากนะคะใครที่อยากทานพริกแกงเหนือมาบ้านพี่ศรีรับกลับไปแล้วทุกคนจะทำเป็นนะคะ เราก็จะเน้น เราก็จะเน้นนะคะพี่ๆเพื่อนเน้นกระเทียมเน้นหอมแดงเราต้องโขลกอะไรเป็นอย่างแรกเดี๋ยวพี่ศรีจะโขลกให้ดูนะคะใครที่มาบ้านพี่ศรีต้องทำแกงเหนือเป็นค่ะถ้าอยากทานถ้าใครไม่ชอบใส่ปลาร้าก็ใส่กะปิได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ปลาร้าแบบไม่มีกลิ่นก็มีนะคะใส่ปลาร้าขวดก็ยังได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะมีใส่หอมไป นี่มีหอม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็เอ่อมีปลาร้านะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ ปลาร้าของแม่บุญล้ำนะคะใครที่จะปรุงใส่น้ำปลาร้านะคะใส่น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเอามีคนมานุ่มเอ่อเออ <laughs> เสียเสียเสียวันนี้ไม่ตกเวทีแน่เอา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 วันนี้ไม่ตกนี่ค่ะพี่พี่เพื่อนๆเดี๋ยวพี่ศรีจะทำไฮไลท์ทำไฮไลท์แล้ว